แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าส่วนผสมของคอลลาเจนเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันแตกต่างจากท้องตลาดยังไงเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมมนุษย์เราจำเป็นที่จะต้องกินคอลลาเจน เรามารู้จักประโยชน์ของคอลลาเจนกันก่อนว่าเขาช่วยเรื่องอะไรล่ะนะเพราะหลายท่านอาจจะรู้แค่ว่าอุ๊ยมันทำให้ผิวพรรณเต่งตึงแค่นั้นใช่ไหมถูกต้องไหมคะฉันอายุเยอะแล้วฉันไม่ต้องกินก็ได้ลองมาดูกันค่ะว่าประโยชน์ของคอลลาเจนเนี่ยเขาช่วยในเรื่องของสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยอย่างไรบ้างนะข้อแรกเลยนะคะเขาจะช่วยในเรื่องการลดเลือนริ้วรอย นะคะ ช่วยป้องกันฝ้าจุดด่างดำนะคะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยกระจ่างสดใสนะคะช่วยดูแลข้อต่อกระดูกรักษาโรคข้อเสื่อมได้ด้วยนะคะทำให้ผิวพรรณของเราชุ่มชื้นป้องกันการสูญเสียน้ำที่ชั้นผิวนะคะเพิ่มความยืดหยุ่นเรียบเนียนให้กระจ่างใสนะคะแล้วก็ช่วยให้ผมและเล็บแข็งแรงนะคะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะลดกระบวนการสลายแคลเซียมนั่นก็คือในส่วนของมวลกระดูกนั่นเองนะต้องบอกก่อนว่าหลายๆท่านนะคะยังไม่เข้าใจยังไม่รู้ว่าประโยชน์ของคอลลาเจนมันคืออะไรก็เลยยังไม่เห็นความสำคัญของเขาแต่นั่นกำลังจะบอกว่าคอลลาเจนเนี่ยค่ะที่เป็นตัวที่ช่วยเกี่ยวกับสุขภาพของเราโดยตรง เพราะเขาจะ